สวัสดีครับพี่เข้มทางบอลมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาจัดทีเด็ดบอลไทยเหมือนเดิมนะผม3ตัวนะผมแต่อย่าลืมนะผมใครอยากเข้ากลุ่มกดลิงก์ได้เลยนะครับผมมาวันนี้ก็มาจัดทีเด็ดบอลไทยนะผมไปที่คู่แรกเลยนะผมเป็นคู่สมุทรปราการต้อนรับการมาเยือนของนครราชสีมานะผมสมุทรปราการฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ชนะไป1เสมอไป1แพ้ไป3นะส่วนทางนครราชสีมาฟอร์ม5นัดหลังสุดก็เสมอ1นะผมแพ้ไปถึง4คือฟอร์มหนักมากช่วงนี้แต่เฮดทูเฮดนัดแรกที่เจอกันนะผมก็เป็นทางนครราชสีมาที่เฉือนชนะไปได้ 1-0 นะครับผม แต่นัดนี้นครราชสีมาต้องมาเยือนสมุทรปราการก็จะเป็นเรื่องยากนิดนึงนะครับ นัดล่าสุดของทางสมุทรปราการนะผมเพิ่งชนะการท่าเรือมา 2-0 ก่อนนั้นเสมอประจวบนะครับผมพ่ายกับบุรีรัมย์ 1-0 ก็ยังถือว่าฟอร์ม ไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับสำหรับคู่นี้ส่วนนครราชสีมาตอนนี้คือนัดล่าสุดเพิ่งแพ้บุรีรัมย์มาถึง 3-0 นะผมก่อนหน้านั้นไปเสมอแบงคอกนะครับผมแล้วก็พ่ายให้กับขอนแก่นฟอร์มตอนนี้คือหนักมากๆนะครับผมมาดูลำดับคู่นี้นิดนึงนะครับผมตอนนี้นครราชสีมาก็ถือว่าอยู่ในโซนอันตรายแล้วเพราะว่าถ้า แพ้นัดนี้นะผมสมุทรปราการนะผมก็จะไล่จี้ขึ้นมาอย่างแล้วสุพรรณนี่ก็จะไล่จะแซงขึ้นไปด้วยถ้าสุพรรณชนะนะครับผมก็คืออยู่อันดับที่13เลยก็ห่างจากสุพรรณในโซนสีแดงแค่2คะแนนนะครับผมส่วนทางสมุทรปราการนะผมถ้าชนะนัดนี้นะผมก็จะมี24คะแนนนะครับผมก็จะตามสุพรรณบุรีแค่แต้มเดียวนะครับมาดูฟอร์มในบ้านของทางสุพรรณบุรีนิดหนึ่งนะครับสุพรรณบุรี10นัดนะผมชนะไป2เสมอ5แพ้ไปแค่3นะฟอร์มในบ้านก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะผมแต่จะเน้นไปทางที่เสมอนะส่วนทางฟอร์มไปเยือนของนครราชสีมาตอนนี้นะผมฟอร์มหนักมากผม11นัดนะชนะไปแค่2เสมอ3แพ้ไป6เก็บได้แค่9คะแนนนะครับผม โอ้โหถือว่าต้องยอมจริงว่านครราชสีมาตอนแรกโอ้โหฟอร์มดีมากช่วงนี้ถือว่า drop ลงไปมากนะผมแต่ผมมองว่านัดเนี้ยโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะสมุทรปราการดูดีกว่านะผมว่ายังไงก็ในบ้านไม่น่าแพ้แน่นอนนะครับ ถ้าเต็มที่ผมก็มองว่าอาจจะจบเสมอ 0-0 ก็ยกไปแต่ผมนัดนี้ขอมองว่าสมุทรปราการมีดีแน่นอนในบ้านนั้นที่เขาจิ้มไปที่สมุทรปราการนะครับ แล้วไปดูอีกหนึ่งคู่นะครับผมก็เป็นคู่สุพรรณบุรีต้อนรับการมาเยือนของหนองบัวพิชยะนะครับผมสุพรรณบุรีฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ชนะ2แพ้ไป3นะส่วนหนองบัวนะผมฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้ไป1 head to head คู่นี้ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดก็เป็นหนองบัวชนะไปได้ถึง 2-1 นะนัดล่าสุดของทางสุพรรณนะผมไปเยือน บีจี ปทุมมาก็แพ้มาถึง 2-0 ก่อนหน้านั้นต้อนรับการมาเยือนของชลบุรีนะผมชนะ 2-1 ต้อนรับการมาเยือนของนครราชสีมาชนะ 2-0 คือฟอร์มในบ้านถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันสำหรับทางสุพรรณบุรีนะครับ นัดล่าสุดของทางหนองบัวพิชมั่งนะครับผมหนองบัวพิชยะนะครับผมนัดล่าสุดก็เพิ่ง ชนะขอนแก่นมา 1-0 ไปเยือนเชียงรายแพ้ 2-1 ไปเยือนโปลิศเทโรเสมอ 1-1 นะครับ มาดูลำดับคู่นี้นิดนึงนะครับผม สุพรรณถ้าชนะนัดนี้นะผมแซงนครราชสีมาขึ้นไปแล้วผมแซงประจวบขึ้นไปนะครับผมก็จะไปตามราชบุรีมิตรผลเลยนะถือว่าหลุดออกจากโซนตกชั้นเลยส่วนหนองบัวพิชนะครับผมก็ฟอร์มไปเยือนก็ถือว่าดูแย่มากเลยนะผมเท่ากับว่า10นัดนะผมไปเยือนไม่ชนะใครเลยสักนัดเดียวนะเสมอไปถึง6แพ้ไปถึง4นะครับผมถือว่าฟอร์มไปเยือนของทางหนองบัวพิชยะยังไม่ค่อยดีอย่างมากไม่ดีอย่างมากเลยดีกว่านะครับใช้คำว่าไม่ดีอย่างมากได้เลยนะครับผม นัดนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับผมที่ว่า สุพรรณบุรีจะเอาอยู่ แต่ถ้าให้มองผมว่าวันนี้สกอร์สูงได้ยิ้มแน่นอนนะ กันเหนียวเผื่อไว้ผมแนะนำว่าสกอร์สูงไปได้ขอจิ้มไปที่สกอร์สูงสำหรับคู่สุพรรณเลยนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะโปลิศเทโรนะตอนแรกก็มาเยือนของ SCG เมืองทอง โปลิศเทโรฟอร์มล่าสุดไม่แพ้ใครเลยนะผมชนะไป1เสมอไป4นะครับผมส่วนเมืองทองชนะไป1เสมอ2แพ้2นะครับ เฮดเวทคู่นี้ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดก็เป็น SCG เมืองทองที่ชนะไปได้ถึง 2-1 นะครับ มาดูนัดล่าสุดของทางโปลิศเทโรนะครับผมเพิ่งเสมอกับราชบุรีมิตรผลมา 0-0 นะครับผมก่อนหน้านั้นชนะ เสมอกับบีจีปทุมชนะชลบุรีแล้วก็เสมอกับหนองบัวพิชยะนะผมก็ยังเน้นไปทางที่เสมอส่วนทาง SCG เมืองทองนัดล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับเชียงรายมาก่อนหน้านั้นไปเยือนขอนแก่นแพ้มา 2-1 ไปเยือนหนองบัวพิชเสมอ 0-0 นะครับผมไปเยือนราชบุรีมิตรผลชนะมาได้ 1-0 คือฟอร์มไปเยือนของทางเมืองทองก็แอบดูดีกว่านิดๆนะครับผมแต่ผมมองว่าในบ้านโปลิศเทโรก็ดูแข็งแกร่ง มาดูลำดับตอนนี้นะครับผมถ้าเมืองทองชนะนัดนี้นะผมก็จะได้แค่แซงแค่ชลบุรีนะเพราะเชียงรายกับแบงคอก เก็บไปได้ถึง40คะแนนแล้ว ส่วนทางโปลิศเทโรก็มี29คะแนนนะผมก็น่าจะอยู่ชิวๆนะครับผมก็ไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสุพรรณบุรีชนะนัดนี้ก็ทำได้แค่28คะแนนก็ยังตามเขาอยู่เหมือนเดิมนะครับมาดูฟอร์มในบ้านของทาง โปลิศเทโรนิดนึงนะครับผมโปลิศเทโร10นัดนะครับแพ้ในบ้านแค่นัดเดียวนะผมเสมอไป5ชนะไป4นะก็ยังถือว่าดูไม่ขี้เหร่นะฟอร์มในบ้าน ส่วนทาง SCG เมืองทองนะผม11นัดนะชนะ ไป2เสมอ4แพ้ไปถึง5นะฟอร์มไปเยือนถือดูไม่ดีนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าสกอร์ต่ำยิ้มได้แต่ถ้าไปอีกทีหนึ่งก็ผมมองว่าโปลิศเทโรในบ้านของแข็งแน่นอนนะครับ